สวัสดีครับวันนี้เราจะมา เอาบรรยากาศกรุงเทพช่วงวันหยุดนะครับพอดีวันนี้ได้มีโอกาส มานั่งรถบัส2ชั้น ครับจาก สยามพาลากอนนะครับไป จุดหมายก็คือวนกลับมาที่เดิมนะครับก็ผ่านที่ต่างๆวันนี้ก็เลยเก็บบรรยากาศ ของกรุงเทพช่วง วันหยุดยาวนะครับได้มีโอกาสมานั่งรถบัส2ชั้น คือ ชั้นบนก็จะเป็นชั้นที่เปิดประทุนนะครับ เป็นเข้าส่วนชั้นล่างจะเป็นชั้นที่เป็นห้องแอร์ ชั้นเปิดประทุนจะเป็น2ช่วงช่วงที่เป็นห้องแอร์กับช่วงที่เป็นเปิดประทุน โดยรอบนะครับก็ วันนี้ก็มีโอกาสมานั่งก็เลยเก็บภาพบรรยากาศกรุงเทพ นะครับในบรรยากาศที่ไม่มี รถติดมากมายนะครับตอนนี้นั่งรถมาถึงวัดไตรมิตรหรือวัดสามจีนนะครับ อันนี้ก็มาถึงที่ ย่านเยาวราชนะครับ ช่วงวันหยุดก็ยังมีผู้คนอยู่ อันนี้ถ่ายจากบน รถบัส2ชั้น บรรยากาศในกรุงเทพในยามที่เป็นวันที่เป็นวันหยุดยาวนะครับ รถลาจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ปกติผมมักจะขับรถเข้ามากรุงเทพวันหยุดยาวก็คือกลับมาขับมาที่บ้านญาตินะครับแต่วันนี้ พาลูกมาท่องเที่ยวด้วยก็เลยมานั่งรถ บัส2ชั้น รถบัสเปิดประทุนชั้น2เปิดประทุนชั้นล่างเป็นห้องแอร์นะครับ จุดหยุดเขาก็มีหลายจุดนะครับแต่วันนี้ไม่ค่อยได้หยุดแล้วก็ ช่วงถ่ายวิดีโอก็มีปัญหาบ้างเล็กน้อยก็เลยตัดมาได้แค่ ประมาณ4นาทีนะครับให้ท่านได้เห็นบรรยากาศของ กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทย ในช่วงวันหยุดยาวนะครับ
แล้วมีไข่กัญชาด้วยเหรอ คานาบิส ตลาด
ตอนนี้รถก็ขับมาถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะครับนี่คือบรรยากาศ บริเวณของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ ที่เรียกว่าวงเวียน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของถนน แถวบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ก็จะหาย ภาพนี้ยากสักหน่อยที่รถไม่ติดนะ นะครับเดี๋ยวรถเราก็จะ วนรอบวงเวียนก็จะไปที่ ตามเส้นทางที่เขากำหนดไว้นะ ครับตอนนี้เราก็มาถึงวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพธิ์นะครับ เราก็ ลงรถมาเก็บภาพในบริเวณวัดโพธิ์นะครับ แต่วิดีโอที่ผมถ่ายไว้มีปัญหาก็เลยได้ไม่ เยอะมากนักก่อนได้แต่บรรยากาศของบริเวณ ความงดงามของวัดโพธิ์นะครับในบางส่วน หลังจากที่เราได้ไปกราบพระในวัดโพธิ์และเดินเที่ยวชมในวัดโพธิ์และเก็บภาพต่างๆแล้วนะครับ ก็เดินออกมาด้านนอกเพื่อมารอรถ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่บนรถบัสแล้วนะครับ ก็จะกลับไปยังจุดเริ่มต้น นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบวัดโพธิ์ที่เราเดินออกมาทางประตูด้านนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
แสนเหรอ?